ยายแต้วครัวคำโตโตสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาทำผักเทมปุระหรือว่าผักทอดกรอบทานกันนะคะ ถ้าหากท่านไหนเบื่อผักสดก็ลองมาทำผักทอดกรอบทานกันดูค่ะ ผักที่นำมาทอดก็เป็นผักทั่วๆไปที่เราทานสด เราทานสดได้เราก็ต้องนำมาทอดได้เช่นกันค่ะ ก็จะมีดอกอัญชันสะระแหน่ ผักชีฝรั่ง หัวหอมใหญ่ ดอกสโหนหรือว่าผักอื่นๆตามชอบเลยนะคะ สำหรับหัวหอมใหญ่ก็จะนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กลง จะหั่นแบบเป็นวงกลมหรือว่าจะหั่นเป็นชิ้นๆเล็กๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ ส่วนผสมของแป้งก็จะมีแป้งทอดกรอบ 80 กรัม แป้งโกกิ 20 กรัม คนแป้งให้เข้ากัน จากนั้นก็เติมไข่ลงไป ไข่ไก่ก็ใช้เฉพาะไข่แดงนะคะ ไข่แดงก็จะช่วยเพิ่มสีสันของแป้งให้เข้มขึ้น แล้วก็จะช่วยให้กรอบนาน คนไข่และแป้งเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็เติมน้ำเย็นจัดๆลงไป ครั้งแรกจะเติมที่ 100 ml ก่อนนะคะ คนแป้งให้เข้ากับน้ำ ถ้าหากแป้งยังข้นอยู่ก็ค่อยๆทยอยเติมน้ำลงไป ตามด้วยเกลือป่นปลายช้อนโยเกิร์ต เพิ่มรสชาติให้แป้งนิดนึงนะคะ จะได้ไม่จืดเกินไป ความข้นความเหลวของแป้งก็ให้ได้ประมาณนี้นะคะ เทแป้งออกจากช้อนก็ให้ไหลเป็นสาย ถ้าหากแป้งหยดเป็นเม็ดๆก็แสดงว่าแป้งเหลวเกินไป ถ้าแป้งเหลวแป้งก็จะไม่เกาะเนื้อผัก แป้งได้ที่แล้วก็นำไปกรองเพื่อแป้งจะได้เนียนๆ เพราะแป้งบางส่วนก็อาจจะเป็นเม็ดๆหลงเหลืออยู่นะคะ และแบ่งแป้งครึ่งหนึ่งใส่กระบอก ถ้าไม่มีกระบอกไม่ต้องใช้ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วนำกระทะน้ำมันขึ้นตั้งไฟเปิดไฟกลางแล้วรอให้น้ำมันร้อน เทว่าน้ำมันร้อนได้ที่หรือยังก็นำไม้เสียบลูกชิ้นจุ่มลงไปในน้ำมัน ถ้าเกิดฟองอากาศก็แสดงว่าน้ำมันร้อนได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นก็บีบแป้งที่อยู่ในกระบอกลงไปในน้ำมัน บีบแรงๆเลยนะคะ เพราะว่าแป้งจะได้เป็นฝอย แป้งเป็นฝอยมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งกรอบเท่านั้นค่ะ แล้วจุ่มผักลงไปในชามแป้ง ชุบแป้งให้ทั่วๆเลยนะคะ ชุบไปทอดไป จากนั้นก็นำผักมาวางบนแป้งที่ลอยอยู่บนน้ำมัน วิธีนี้ก็จะเป็นการทอดผักแบบเทมปุระ ข้อดีก็จะมีความกรอบมากๆเลยค่ะ พอแป้งสีเข้มขึ้นก็กลับด้านผัก สุกดีแล้วก็ตักออกมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน และก่อนที่จะทอดเตาต่อไปก็ตักเศษแป้งออกด้วยนะคะ เศษแป้งจะไหม้แล้วจะทำให้ดำไม่น่าทานค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการทอดแบบชุบแป้งวิธีนี้ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้าท่านไหนชอบทานแป้งก็ใช้มือเราจุ่มไปในแป้งแล้วโรยไปที่ตัวผัก แป้งก็จะเกาะตัวผักก็ทำให้น่าทานไปอีกแบบหนึ่งค่ะ แป้งสุกและสีเข้มขึ้นดีแล้วก็ตักออกมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน อันนี้ก็จะเป็นหัวหอมใหญ่นะคะ หัวหอมใหญ่ก็จะมีรสชาติหวานอร่อย เท่านี้เราก็จะได้ผักชุบแป้งทอดกรอบ หรือผักเทมปุระรสชาติอร่อยๆ ถ้าหากเด็กในบ้านไม่ชอบทานผักสดก็ลองทำวิธีนี้ให้เด็กทานดูนะคะ จะทานเปล่าๆหรือว่าจะทานคู่กับน้ำจิ้มไก่รสชาติอร่อยทานง่ายมากๆด้วยค่ะ